ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง สอง นาที ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี่ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี Swap ด้วยนะครับ นักลงทุนใครสนใจ ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลยนะครับ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกในวันพุธ ขณะที่ดัชนี NASDAQ พุ่งขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนของสหรัฐนะครับ ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ครับทุกท่านครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ปรับตัวลงด้วยเช่นเดียวกัน ยังเป็นปัจจัยหนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย Automatic Data Processing Incorporated เปิดเผยว่าการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้นเพียง แปดหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งในเดือนกันยายน ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ หนึ่งแสนหกหมื่น ตำแหน่ง และก็ต่ำกว่าตัวเลขการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมนะครับ ข้อมูลดังกล่าวนั้นช่วยให้นักลงทุนมีความหวังว่าเฟดอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักลงทุนพากันเทขายหุ้น ท่ามกลางความวิตกกังวลว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก และก็อาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานขึ้น นอกจากตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนที่ออกมาต่ำกว่าคาดแล้วนะครับ ยังส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปี ชะลอตัวลงจากระดับสูงสุดในรอบ สิบหก ปี และก็ยังทำให้ดัชนี วิกซ์ Index ซึ่งเป็นดัชนีวัดความวิตกกังวลของตลาดหุ้นสหรัฐ ปรับตัวลงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับลงมาต่ำกว่าระดับ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็สะท้อนถึงว่านักลงทุนคลายความกังวลในระดับหนึ่งสำหรับข้อมูลเศรษฐกิจด้านอื่นๆของสหรัฐนะครับ ก็มีสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ไอ เอส เอ็ม รายงานว่าดัชนีภาคการบริการของสหรัฐนั้นปรับตัวลงสู่ระดับ ห้าสิบสามจุดหก ในเดือนกันยายน สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จากระดับ ห้าสิบสี่จุดห้า ในเดือนสิงหาคมครับทุกท่าน นี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาสำหรับตลาดหุ้น Wall Street นะครับ เริ่มมีข่าวดีนะ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับอะไรกันเนี่ยนะครับไหลลงมาอย่างรุนแรงเลยคุณผู้ชม สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยในวันพุธหลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินที่พุ่งขึ้นเกินคาดในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งบ่งชี้ถึงอุปสงค์น้ำมันที่ซบเซานอกจากนี้ตลาดยังถูกกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐ สัญญาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นะครับปิดร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ ห้า สัปดาห์เลยหลังจากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า อี ไอ เอ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันเบนซินพุ่งขึ้น หกจุดห้า ล้านบาร์เรล ในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สองแสน บาร์เรล อย่างไรก็ดีนะครับสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐก็ลดลง สองจุดสอง ล้านบาร์เรลขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาร์เรลและส่วนสต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งรวมไปถึง heating oil และน้ำมันดีเซลลดลง หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลง หนึ่งจุดหก ล้านบาร์เรล นอกจากนี้นะครับตลาดน้ำมันนั้นยังได้รับแรงกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ซบเซาของสหรัฐโดย เอส แอนด์ พี Global เปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการขั้นสุดท้ายของสหรัฐลดลงสู่ระดับ ห้าสิบจุดหนึ่ง ในเดือนกันยายนต่ำกว่าตัวเลขเบื้องต้นที่ระดับ ห้าสิบจุดสอง จากระดับ ห้าสิบจุดห้า ในเดือนสิงหาคมโดยดัชนี พี เอ็ม ไอ ใกล้หลุดระดับ ห้าสิบ ซึ่งหากว่าต่ำกว่าระดับดังกล่าวนั้นก็จะเป็นการบ่งชี้ภาวะหดตัวในภาคบริการของสหรัฐสำหรับการประชุมในวันที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการร่วมด้านการตรวจสอบระดับรัฐมนตรีหรือว่า เจ เอ็ม เอ็ม ซี ของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปก ได้มีการนะครับลงมติที่ประชุมคงนโยบายการผลิต โอเปก Plus ไว้ตามที่มีการบรรลุข้อตกลงในเดือนมิถุนายนส่งผลให้ โอเปก Plus นั้นปรับลดกำลังการผลิตรวม สามจุดหกหก ล้านบาร์เรลต่อวันยาวไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยทีเดียวครับทุกท่านนอกจากนี้นะครับ เจ เอ็ม เอ็ม ซี นั้นยังมีมติสนับสนุนซาอุดิอาระเบียในการขยายเวลาปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันออกไปอีก และปิดท้ายกันที่ราคาทองคำแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวแต่ภาพรวมก็ปิดลบอีกแล้วนะครับ หกจุดเจ็ด เหรียญกังวลเรื่องของดอกเบี้ยอยู่ครับนี่คือการสรุปข่าวเช้านะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ